โอเคครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับแมป Haze Piece กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการทำชุดเจ้าทะเลนะครับผมว่าชุดเจ้าทะเลเนี่ยทำยังไงหายังไงถึงจะได้มานะครับผมอ่ะเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมวิธีการทำชุดเจ้าทะเลเนี่ยเราจะต้องมี Sea Beast Core ก่อนนะครับผม Sea Beast Core ก็คืออันนี้เลยนะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะโคตรน่ากลัวเลยนะครับผมก็ Sea Beast Core เนี่ยเราจะได้จากการที่เราเนี่ยตีเจ้าทะเลนะครับผมเพื่อนๆจะต้องไปตีเจ้าทะเลจนกว่าจะ drop Sea Beast Core นะครับผมส่วนวิธีการเสกเจ้าทะเลเนี่ยผมก็ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับผมสามารถไปดูได้นะครับผมอ่ะเราก็ไปตีเจ้าทะเลมาจนกว่าจะ drop Sea Beast Core นะครับผม Sea Beast Core เนี่ยอัตราการ drop จะอยู่ที่ 20% นะครับผมก็ถือว่าน้อยนะ20% ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ตีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะพอเราได้ Sea Beast Core มาแล้วเนี่ยเราจะต้องไปหาช่างตีเหล็กนะครับผมช่างตีเหล็กจะอยู่ตรงนี้ทุกคนนะเดินตามผมมาได้เลยนะครับผมอยู่เกาะแรกนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมช่างตีเหล็กเนาะก็อยู่แค่ตรงนี้เลยนะไม่ไกลนะครับผม อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเราก็เอา Sea Beast Core เนี่ยให้เขาไปนะครับผม เราก็เอา Sea Beast Core ให้เขาไปนะครับผมแล้วเขาก็จะให้ quest เรามาเขาจะให้เราเนี่ยไปหา Ice Orb นะครับผม Ice Orb เนี่ยจะอยู่กับบอส Snow Harpy นะครับผมบอส Snow Harpy เนี่ยอยู่ที่ เกาะนี้ทุกคนนะมันจะอยู่เกาะนี้นะครับผมมันจะอยู่ไอเกาะน้ำแข็งลาวาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปเกาะนั้นกันนะครับผมก็ถ้าใครไปไม่ถูกเนี่ยก็เดินตามผมมาได้เลยนะเอ้ยไม่ใช่เดินดิ <laughs> ขี่เรือตามผมมาได้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเกาะนั้นกันนะครับผมเพื่อไปเอา Ice Orb นะครับผม ทุกคนเราก็ถึงแล้วนะครับผมบอส Snow Harpy เนี่ยจะอยู่ข้างในเลยนะครับผมก็เดินตามผมมาได้เลยนะครับผมก็ Ice Orb เนี่ยมันน่าจะ drop 100% นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม Ice Orb เนี่ยน่าจะเป็นไอเทมที่ drop 100% นะครับผมก็เดี๋ยวเราลองมาตีดูนะครับผมว่า drop 100% จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองมาตีดูนะครับผมนี่บอส Snow Harpy มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมมาอยู่ตรงนี้เลยนะบอส Snow Harpy เอา Ice Orb มาให้ชาร์จเดี๋ยวนี้ ก็ตีไม่ยากนะครับผมเพราะว่าเลือดบอสเลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่ ได้ 100% นะครับผม ไอเทม Ice Orb ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็ได้ 100% นะก็ผมเคยทำไปแล้วแหละรอบนึงนะครับผมแต่ว่าผมมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ยผมก็ ทำใหม่อีกรอบนะครับผม ไม่ <laughs> เป็นไรฮะไปเดี๋ยวเราเอา Ice Orb เนี่ยไปส่งช่างตีเหล็กนะครับผมเดี๋ยวเอา Ice Orb ไปส่งช่างตีเหล็กกันนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอาไอออฟไปส่งช่างตีเหล็กกันนะครับผมแล้วก็ผมลืมบอกอีกอย่างนะครับผมคือ ไม่ว่าเราจะได้ Sea Beast Core หรือว่าไอออฟเนี่ยห้ามตายนะครับผมถ้าเราตายเนี่ยไอเทมเราจะหายนะครับผมแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องไปตีใหม่นะครับผมฉะนั้นเวลาเราได้ไอเทมอะไรมาอย่างเงี้ยห้ามตายเด็ดขาดเลยนะครับผมอ่ะพอเราได้ไอออฟมาแล้วเนี่ยก็เอาไอออฟมาส่งช่างตีเหล็กนะครับผมเอาไปเลยลูกเพ่ แล้วช่างตีเหล็กเนี่ยเขาก็จะให้ชุดเรามานะครับผมเป็นชุดเจ้าทะเลเนาะเดี๋ยวดูซิว่าได้อะไรบ้างนะครับผมก็จะได้2ชิ้นนะครับผมก็คือเกาะเนาะเกาะเจ้าทะเล1อันนะครับผมมาบวกเลือด 1,500 แล้วก็บวก speed 15นะครับผมใส่ไปเลยนะครับผมแล้วก็จะได้หน้ากากเจ้าทะเลมาด้วยนะครับผมก็บวก stamina 100แล้วก็ speed 15นะครับผมโอ้ stat ดีมากนะชุดเจ้าทะเล stat ดีมากๆเลยนะครับผมคือเนี่ยเลือดเพิ่มมา 1,500 วิ่งเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ให้ stamina มาตั้ง100นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการทำชุดเจ้าทะเลนะครับผมก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะครับผมแค่นานเฉยๆนะ แค่ทำนานเฉยๆนะเพราะว่าเราต้องตีเจ้าทะเลหลายตัวนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้ว see you again ครับผม
Master on the beat, let's get it.